ให้คำอธิษฐานของเรานี้เป็นอธิษฐานบารมี ตั้งผังชีวิตของเราให้ดีกันทุกท่านเลยนะ ด้วยบุญกุศล ที่ข้าพเจ้าตั้งใจ ปักหลักวิชาธรรมกาย ขยายพระพุทธศาสนาไปทั่วโลก เป็นที่พึ่งแก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้อย่างรู้ทั่วถึงธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เข้าถึงธรรมอันเลิศ มั่นคงในธรรมอันประเสริฐ เป็นผู้เลิศทั้งมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ให้เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ และปฏิภาณ ธนสารบริวารสมบัติ ให้ได้สมบัติอัศจรรย์ พลันบังเกิดในปัจจุบันนี้ สามารถสร้างบารมีได้ อย่างสะดวกสบาย อย่างง่ายดาย ให้เข้าถึงฐานะ แห่งความเป็นมหาเศรษฐี มีสมบัติอจินไตย สมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น เมื่อยังต้องเวียนว่ายตายเกิด ถือกำเนิดมาเป็นมนุษย์ ให้ได้เพศบริสุทธิ์ มีกายลักษณะมหาบุรุษ ครบถ้วนทุกประการ มีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ปราศจากทุกโศกโรคภัย บังเกิดในครอบครัวธรรมกาย ในตระกูลสัมมาทิฏฐิ ให้ได้บรรลุวิชาธรรมกาย สามารถระลึกชาติได้ตั้งแต่เยาว์วัย ให้ได้บวชตลอดชีวิต มีศีลบริสุทธิ์ผ่องใส สร้างความดีตลอดทุกอนุวินาที ความชั่วอย่าได้มีเกิดขึ้น ให้แช่มชื่นในการสร้างบารมี ตราบชีวีหมดสิ้นอายุไข ครั้นละโลกไป ให้ได้ไปดุสิตบุรี ในวงบุญพิเศษ เขตของพระบรมโพธิสัตว์ ผู้มุ่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ให้เป็นผู้นำบุญยอดนักสร้างบารมี มีหัวใจไร้ขอบเขต ไร้ข้อแม้เงื่อนไข งานอันใดที่ได้รับมอบหมายจากหมู่คณะ ขอให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงโดยเร็วพลัน เป็นอัศจรรย์ทุกสิ่งไป ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ไม่ประมาทในชีวิต คิดสอนตนเองได้ คนภัยพาลอย่าได้มากล้ำกลาย ขออย่าได้ไปทำร้ายใคร และใครอย่าได้มาทำร้ายเรา ให้เข้าใจสัพพธรรม รู้แจ้งกฎแห่งกรรม มุ่งทำกิเลสอาสวะให้หมดสิ้น ทั้งวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ วิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ให้มาลายหายสูญ บุญศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูล ให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ขอให้ได้บรรลุธรรม ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย พระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย และคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านได้บรรลุ ให้ความปรารถนาทั้งมวลของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผลสำเร็จ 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 ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมกาย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ จงทุกประการเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้น อเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อานีคาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุข ท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นอัณฑชะ ที่เกิดเป็นชลาภุชะ ที่เกิดเป็นสังเสทชะ ที่เกิดเป็นโอปปาติกะ จงมารับกุศลผลบุญ ให้ท่วนทั่วทุกตัวเทอญ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
สาธุ
ตั้งใจสวดมนต์บูชาพระโดยพร้อมเพรียงกันนะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา เรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบพระครูภาวนาวิเทศท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยอันไม่มีประมาณ บารมีธรรมมหาปูชนียาจารย์ รวมกับธรรมปฏิบัติที่ทุกท่านได้ตั้งใจฝึกฝนอบรมไว้ดีแล้ว ขอบุญบารมีธรรมทั้งหลายเหล่านี้ประมวลรวมกันเข้าด้วยกัน ให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองรักษา ให้ทุกท่านและครอบครัวปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย สัพพเคราะห์อุปัทวันตรายใดๆอย่าได้มาพ้องผ่าน ให้เข้าถึงฐานะความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้มีดวงตาเห็นธรรมก็ถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย ให้ได้ตามติดตามมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ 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 ร่วมตั้งจิตอนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันค่ะ สาธุ